สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ชายหาดพัทยาอีกแล้วดูข้างหลังนี้นะ ก็เป็นบรรยากาศงานว่าวพัทยานะ วันนี้เป็นวันที่ 25 กุมภานี้ก็เป็นวันที่ 2 นะคะ เขาจัดงานถึง 24 ถึง 28 นะ งานก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเที่ยงถึง 6 โมงเย็น ใครเข้ามาก็มา กดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาจะพามาชมบรรยากาศนะ ตรงนี้โอ้โหคนเยอะมาก เสาร์อาทิตย์นี่แบบ ขับมากันนี่แบบรถติดเลยนะ ตอนนี้คนก็เริ่มมาแบบ เดินถ่ายรูปอะไรกันแล้วนะคะ ตรงชายหาดเนี่ยรถติดตั้งแต่โค้งแบบ ปลาโลมาเลยนะ ตั้งแต่ตรงโค้งตรงเทอร์มินอล 21 เลย ปีนี้มี ปลาวาฬใหญ่ถึง 4 ตัวเลยนะคะ 4 ตัว 4 สีกันเลย ชาวต่างชาติมาแบบมาเที่ยวเยอะมาก แล้วก็คนไทยก็เยอะไม่แพ้กันนะ มาถ่ายรูป เมื่อวาน มาเดินไปรอบนึงนะคะ ก็จะเมื่อวานลมเบานะ วันนี้แบบ ลมแรงก็จะมีว่าวที่ขึ้นมาเยอะกว่าเมื่อวาน สถานที่จัดงานก็จะอยู่ตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะคะ อยู่ตรงแบบ พัทยากลาง แล้วก็ เลี้ยว ซ้ายมาค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงที่ จัดงานแล้วนะคะ บรรยากาศวันนี้เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ขนาดแบบบ่ายสองบ่ายสามนะ อากาศร้อนก็คนก็ยังมาแบบ กันเยอะแล้ว ตอนเย็นก็แบบน่าจะเยอะมากๆเลยนะ คนก็ซื้อว่าวมาเล่นกันเองก็เยอะนะ มีแบบ นี่ข้างบนก็มีว่าวแบบเล็กๆที่แบบ คนซื้อมาเด็กๆซื้อมาเล่นเอง วันที่2ของการจัดงาน ก็จะมี ว่าวขึ้นเยอะกว่าวันแรกนะคะ เท่าที่เห็น วันนี้จะแบบ จัดแบบทอดยาวไปแบบ หลายร้อยเมตรเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นว่าวนะ แต่ว่าแบบยังไม่ขึ้น ว่าวรูปหมู คนมาเที่ยวนี่ก็ ใส่ทำคอนเทนต์นี่เยอะมากเลย แบบคนมาถือกล้องแบบ ถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอ อันนี้ว่าว ปลาปักกระเป้า นี่ก็จะต้องแบบอยากให้ว่าวแบบลอยขึ้นเยอะๆก็ต้องดึงนะคะอันนี้ ว่าวปลาหมึก น่ารัก มีปลาหมึกแล้วก็มี ปลานะเหมือนแบบว่ายน้ำอยู่จริงๆเลย เดี๋ยวตรงนู้นมี ปลาวาฬแล้วก็มี ปลาอย่างอื่นนะเป็นว่าวปลาอย่างอื่น สีสันแบบสดใสมาก คนแบบซื้อว่าวมาเล่นเองก็แบบเยอะเลย ตรงริมชายหาดเขาก็จะแบบมีเริ่มกางเต็นท์แล้วนะคะ อาทิตย์หน้าวันที่ 3 ที่ 4 มีนานี่ พัทยาจะมี จัดงานพัทยา Music Festival นะคะ ก็จะมี จัดตลอดทั้งเดือนนะคะ วัน ศุกร์วันเสาร์ ของทั้งเดือน มีนา ใครอยากมาเที่ยวก็เข้าไปดู ตารางนะคะว่ามีแบบ นักร้องคนไหนมาบ้าง อันนี้จะเป็นปลาคาร์ฟยักษ์นะคะ แบบตัวใหญ่มาก แล้วก็ สีแบบ สวยนะ ปลาคาร์ฟ อันนี้เมื่อวานไม่เห็นนะว่ามี ตัวใหญ่ อันนี้ก็เป็น อันนี้เมื่อวานก็ไม่เห็นนะคะ อันนี้เพิ่งเอามาลงวันนี้ ข้างบนก็มี นี่อันนี้มีหมูน้อยด้วย แล้วก็มี แมงกวางนะ อันนี้ยังไม่ค่อยขึ้น ต้องแบบรอลมแรงกว่านี้ อันนี้มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้น มีฝรั่งมาแบบนอนอาบแดดกันเยอะเลย ว่าวนี่จะมี ไป ไกลเลยนะคะ บางอันก็แบบจะยังไม่ขึ้นนะ ต้องรอแบบลมแรงๆก่อน